หันหลังใส่เขาหน่อยต่างไงเลียมือเขาหน่อยเขาหน่อยก็จับ จับสั่งไงฮะ แล้วเขาหน่อยก็ตอนเช้ามาเขาหน่อยก็ขามหาหลวงตาเลย เขาหน่อยไปเจออาจารย์พุทธเพิ่นเปิด คลิปให้เขาหน่อยเบิ่งคลิป TikTok หลวงตานะ บ่เอาอันเดียวกับที่เขาหน่อยเป็นเลยเขาหน่อยก็เลยดิ่งมาก่อนเลย อาจารย์พุทธเพิ่นก็ว่านี่ไปหาหลวงตานี่ ว่าอันเดียวกันเลยเปิดให้เขาหน่อยเบิ่งเขาหน่อยก็เลยเล็งมาเลย
ครูบา
เขาหน่อยก็เดินย่างอยู่ป่าอยู่ถ้ำเขาหน่อยอยู่ภูเขาควาย
ครูบาเมตตา จาก
เขาหน่อยบ่ได้บ่มีวัดไปเรื่อยๆแล้วก็
จากฝั่งลาว เข้ากับหลวงตาในวันที่
เห็น อันนั้นเขาหน่อยก็เลยดีใจก็เลยกลับ
แปดมกรา
ปีใหม่ปุ๊บเขาหน่อยก็มาพี่หาหลวงตา
ปีหกห้า มาจากฝั่งลาว
แต่คิดว่าเจ้าของเป็นอะไร
เขาหน่อยบ่ฮู้เลยกัน และบางครั้งปุ๊บเขาหน่อยดึงลมหายใจนี่ดึงนั่น ดึงไปดึงไปหูนี่ดับปิ้ง บางครั้งเขาหน่อยก็อยู่กลางภูเขาแหละ บางครั้งดึงปิ๊บ หูดับปุ๊บอยู่กรุงเทพแหละ แต่แต่แต่ว่าที่ว่าเพิ่นหูดับนั้นช่วงที่เขา ท่านอนท่านั่งนี่คนน้อยมีสติตลอดครับท่านั่ง บางครั้งนี่คนน้อยย่างย่างกับ ย่างจงกรมเนี่ยสิดึงต้นไม้ไว้มันสิลอยอ่ะ มันเขายืนกับมันยกขาขึ้นสิลอยออก นั่งย่างกับเขานั่งย่างกับเขายืนกับเขา มันเขาคักๆนี่ คนหน่อยบ่ได้นอนลงตาคนหน่อยนอนชั่วโมงเดียวปุ๊บจังซี่ เลยสองชั่วโมง แล้วก็บ่นอนอีกเลย หมดมื้อ หมดเว้นบ่นอนก็นั่งภาวนา ย่างแน่นั่งแน่ จนจอยจนผอมเหลือนอนบางมื้อก็สองชั่วโมง เครื่องเต็มที่
ยัง ยังเป็นพัน
มามาอยู่รถกับหลวงตานี่
เป็นพันกิโล
เขาหน่อยได้ได้
ไปนอน
ได้นอนได้สันข้าวอิ่ม
ยังเป็นพันกิโลครับหลวงตาตีนแตกตีนแตกว่า
ย่างแต่หลวงพระบางย่างแต่วังเวียงมา มาฮอดปากเซ ย่างแน่ขึ้นแล้วแน่ย่างขึ้นย่างโลก คนน่ะก็บ่รู้จักว่าสิไปทางไหนบ่ได้ไปเจอสาธุบุญคนน้อย
โอ้เพิ่นนี่บ่ธรรมดาใจจริงเขาโทษ โทษขนาดนี้ ทุกตาเคยหลับอยู่ แต่ว่าหากว่าปวดรูปวันนี้
อืม
แต่ ดึงแต่ว่าขนาดดึงลมหายใจนี่บ่ติงจากสามสิบนาทีนี่หูดับเลย หูดับปิ้งแล้วก็ดิ่งลงแต่ก็ดิ่งขึ้นดิ่งตัว
โอ้มันเข่าไว้แบบนั้น
หลวงหลวงปู่ลานะครับ อาการหลวงปู่ลา
เลย
เก่งสมาธิครับ
นอนนิ่งๆไปดึงนี่ดึงดึงไปดึงมาเรียบร้อยเลยดับปึ๊กนะครับจะอยู่ไสแล้วบ่นี่ หาตัวเองเยอะบางครั้งก็ ลอยคือนั่งฝ่าเกินไปนี่ลอยขึ้นไปปุ๊บบังไฟแตกจวดในนั่งฝ่าลอยคนงามๆมันลอยทางหน้าเจ้า หลายครั้งที่ก็มีชุดขาวเต็มไปหมด
เลิก อืม
โอกาสมันเข้าความว่างแล้วก็มันก็เห็นเห็นแสงเห็นหยังเนาะเนาะ
แม่นแม่
โดยเข้าความว่าง มันเข้าเลิกโพดเด้
มา เขาเลย
โดย
และ
เขาเลยไหวกัน
โดย
เออ
บางครั้งก็เห็น ตัวเองอย่างอย่างธุดงค์อย่างธุดงค์ในบ้านฮะหมากัดมือมือจนขาดกัดไก่หำคนนั้นมาหกเจ็ดตัว แล้วก็เห็นโยมแม่ให้นำ บางทีก็เคยเห็นพระภิกขุ ผิดกันเรื่องปันปฏิโมกข์ คนหน่อยก็อยากปันเพิ่นก็อยากปันน่ะนะแต่เพิ่น
โอ้คนนี้เนาะ
เออ
ไปสิว่าให้หยังก็บ่อยู่นำกัน
มันบ่แม่นว่าถึงว่าเคยเห็นในหูดับตึงแล้วเห็นน่ะน่าจะ
บ่
บ่
เราเรา
นี่นะสิสิสิ
เพิ่นถามว่าสิเมือเฮ็ดหยังคือบ่อยู่นี้
สิแม่หยังคือบ่อยู่นำกันคือบ่อยู่นี่ดนๆ
อัน คนน้อยฝากจัวไว้เด้หลวงตาฝากจัวไว้นำอาจารย์พุทธ คนน้อยห่วงยันจัวหน่อยมานำคนน้อยว่าสิเอามาไทยนำแต่นี่พาสปอร์ตเพิ่นบ่แล้วคันได้ จัวนั่นมันเรามักนั่งสมาธิคนน้อยปลื้มใจนั่งตากหมอกหนาวๆอ่ะตีหนึ่งตีสองอ่ะ สู่คนนั้นกันนั่งแข่งกับคนน้อยนั่น
อยาก
บ่หนีไปใส่คนน้อยเลยพึ่มภูมิใจแล้วคนน้อยเอาติดตามมานำอ่ะนะคนน้อยเลยปาไว้ก่อนคนน้อยมาแก่ล่มเลยแต่สิไปเอาเพิ่นนั่นน่ะคิดในใจเพิ่นแล้วก็สิไปเฮ็ดพาสปอร์ตให้เพิ่นเลย
จังจังสิกลับมาบ่คือจังได
จัวบุญหลายซื้อจัวบุญหลาย
เอามานำเด้อ
เออเอาเอามานี่นั่นเลยมันบ่สิไปเอามานำ
เอามานำเอามานำ คัก
อืม นั่งสมาธิเก่ง
แล้วก็มาอยู่ในกุฏนี่ก็
ครับ
มี ผู้ชายตัวน้อยๆหรอกย่างอยู่กลม สักพักนึงย่างได้เจ็ดแปดเก้าตัวใหญ่พี่แล้วบอกให้คนว่าใหญ่มาไหน
ตื่นยามมื้อเช้าก็ผมก็ลงไปเอาเพิ่นขึ้นมาคือเทิงกุฏ
แต่คู่มือนี่มีตีหนึ่งตีสองนี่ตีหนึ่งตีสองนี่จะมีคนย่างขึ้นกุฏคนหน่อยนะ
ไปอยู่กุฏนั่นครับ
เสียงกึกกึกกึกจากคนย่างจะไม่ย่างแล้วแล้วก็คนนั้นลุกนั่งภาวนาตีหนึ่ง ตีหนึ่งมาคู่มือนั่งภาวนาอะไรก็เพิ่นก็เศร้า
นั่นล่ะ ไปไปรับจัวมากอะเอามาอุปถาก กันจัวนักนั่งสมาธิเอาไม่ไม่ฟังหลวงตานำ
เอามาเอามาพี่
นั่นนะ
เอาพอใจพอใจ
อืม
โอกาสเพิ่นฝากไว้นำผู้ที่บวชขาน้อยนะอยู่วัดอยู่เมืองปักเส
บ่
โดยเพิ่นฝากไว้เพราะว่ารู้จักกันเพิ่นก็เลยฝากไว้
อาจารย์พุทธ
อื
ฝากไว้นำ
ม
อันอุปชาเพิ่น
บัดนี้มีเงินบ่ล่ะ
คนหน่อยมีอยู่ค่ะด้วยมีอยู่สองพันห้าพออยู่
บ่อยู่เอออยู่นี่ก็แล้ว
พอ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 อยู่ดวงตา
เอาเบิ่งดู บ่เอานี่อยู่ในเกตการ
ว่า
เอาดู
เอาติล่ะ
ไม่ใช่หมายว่าอันนี้จะมัน
ครับครับ
นี่ นี่ เออ
โอ้
หลวงตาเป็นนั่นตัว
หลวงตาบ่ไว้พิจารณาอาหารให้
บ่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 เอาไว้เอาไปใส่รถ
ไปเฮ็ดพาสปอร์ตให้โจน้อยเอาโจน้อยมานำเด้อ
มันจะปวด
อืมเฮ็ดพาสปอร์ตให้โจน้อยแล้วพาโจน้อยมาเที่ยว มาเที่ยวอีกจัก ดนๆแน่ก็ได้
เบิ่งก่อนหน่อย
อ่ากลับมาอ่ะ
ได้เบิ่งก่อนช่วงนี้มันหนาวนี่หนาวอยู่
จังจัง นั่นล่ะ
อันนี้ไปเท่าไหร่เนี่ย
อยู่อยู่
หมื่นหนึ่งเอาให้อีกหมื่นหนึ่งอ่ะ
นะเห็นว่าเห็นว่าคนภาวนาเห็นว่า
โอ้ยหลวงตา
<laughs> ภาวนาเก่ง
เอาเก็บเก็บเก็บ
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเก็บไว้
สาธุ
ใช่อ่า
ภาวนาเก่ง นั่นแหละ อยู่อยู่ซื้อหยังก็บอกซื้อนะอยู่วัดอยู่วัดหยังก็อยู่คนบอกบ้านนั่น
พอหน่อยนี่
อ่าบอก
พอหน่อยบ่มีวาดคนยางเลยเลย
บ่จะมองอยู่ไหมที่อยู่
ยังอยู่ก็ไปแวะนำพระอาจารย์ทองใบอยู่ภูเขาควายอยู่ถ้ำหลวงปู่คูณนั่นแหละ
มองวัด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 ที่อยู่พุ่นนะวัดหยังวัดที่ประจำอยู่พุ่น
ไปมาไปมา วัด คือขึ้นกับวัดอนันต์อรัญญวาสเมืองเมือง
อ่า
เมืองไซธานีเนาะแขวงเวียงจันทน์
แข็งเหมือนกันบ่
แขวงเวียงจันทน์แม่นๆแขวงเวียงจันทน์เลย
อืม
ประเทศลาว
อยู่อยู่ไกลบ้านค้อนบ่ อยู่ไกลบ้านค้อน
โอ้คนละคนละคนละโซนเลย
คนละโซนอ๋อ
คนคนละส่วน
ทิศใต้กับทิศเหนือ
บ้านคอนนี่อยู่กับ เมืองเมืองโค้งนี้
มันของใกล้
หมู่หมู่บ้านหยังก็อยู่พุ่นหมู่บ้าน
อ่า
หมู่ซื้อซื้อหยังก็ซื้อซื้อนั่นนะซื้อไอ้พระหยังก็พระครูบาเมตตาเด้เนาะ
โดยเมตตาเมตตา
เมตตา นั่นล่ะ สามพรรษาเนาะ
สามภาษาเนาะ
จาก จากเวียงจันทน์เนาะมองอยู่
เวียงจันทน์เวียงจันทน์
เวียงจันทน์เนาะนั่น
เนี่ยแก้อันนี้ที่แก้เนี่ยหลวงตาแก้
ดีแล้วเขาสมาธิเก่งบ่นั้น
ๆบ่แก้แล้วน้ำดึงมันซื่อ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
อ่า
อืม
คันมัน อาจจะมันมันโหลดผลซื่อหรอก
อืม
มันบ่ได้มีหยังสิแก้หรอก
แล้วเห็นอดีตตัวเองเนี่ยมันแม่นเรื่องจริงบ่หลวงตา
จริงมั่งบ่จริงมั่งแต่ว่าหลวงตาคิดว่าจริงนะเพราะหลวงตาก็เคยเห็น
แล้วเอื้อยเอื้อยเขานอนนี่พี่สาวเขานอนนี่เขาได้เห็นเพิ่นนี่ในในในอดีตชาติที่แล้วเพิ่น มกคนใต้นะ แล้วเขาน้อยไปแจ้งตำรวจจับเพิ่นแล้วแต่ชาตินี้บ่ถือกันเลย บ่นั่นนึงกินข้าวบ้านเดียวกันบ่ได้ในชาตินี้เขาน้อยมาบวชแล้วเขาน้อยมาเห็นโอ้มันเป็นเรื่องแนวนี้จัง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 บ่ถือกันนะนะ
อืม
แหม
อืมเก่งเก่ง
โอ้คนน่ะ
ตะกี้หลวงตาแห่งไอ้บ่ได้เข้าสมาธิเด้
เก่ง
อืม
อืม
นั่งอยู่ซื่อก็เห็น
อืม
อืม
เห็นในตาเนื้อเนี่ย
เออ
หลวงตานั่งเทศ ผมผมคนน้อยเป็นนางสมาธิ โตคนน้อยแข็งเลยนะ แข็งดึงเลยจนหลวงตาเสร็จจบ คนน้อยก็ค่อยออกมาค่อยออกมา แต่ว่านั่งเนี่ยเขาน้อยตั้งเพิ่นบ่เขาแต่เวลานอนปุ๊บเนี่ยเอนลงไปเนี่ย ดึงเจ็ดแปดบาทเนี่ยหูดับปิ้งดึบผ้าห้องอันยังก็ลอยอยู่ถึงอากาศบางครั้งเขาน้อยย่างในหน่วยโลก
อันนั้นมันเข้าแล้วมันดับเลยล่ะ
อื มเก่งเก่ง
แล้วมันคนนั้น
อันนั้นเพิ่นเอิ้นดับบ่แม่นหูดับแล้วมันดับเบิดบ่ได้ยินเสียงบ่มีหยัง
บ่ได้ยินหยังเลยผ้าห้องฝนตก
แต่ว่าถึงเวลามันออกมาเองเนาะไผเนาะ
แม่น
มันดีดออกมาเองตึ้งบัดสิออก
ตอนนั้นมันดับละ
โดย
อะไรมา
อืม
มันเลย เลยเข้าไปซื่อแต่ว่า
อืม
อ่าอ่าอ่าใส่นั่งเอาเห็นกับเห็นเพราะนั้นหลังเห็นหยังบ่ได้นะ
เนอะ
ให้เฮาใส่ปัญญาตัวนี้ เฮาก็ไปเห็นซื่อๆจังไปเห็นชัดอันนี้จังซี่เฮาก็แก้หยังบ่ได้นะ
เนอะ
อืม
เห็นว่าเกิดปัญญาซื่อๆว่าเป็นตะเบือตะนายมันโน่ ซื่อๆนะ
เขาน้อยญาติแต่เขาน้อยเป็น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 บ้า
บ่บ่เป็นบ่เป็นบ่เป็น
บ่เป็นเลย
คันมีสติบ่เป็นน้องตาเนาะคันมีสตินำเพิ่นอานาปานสติ
บ่เป็นบ่เป็นเพราะว่าตอนมันเข้าไปมันเข้าไปเองนะ
ครับครับ
แต่ว่าเวลาเขานั่งเขาก็ใส่ลมยาวให้มันมีสติปัญญา
อืมครับ
ให้มันทรงอยู่ไอ้ตัวแข็งเป๊กเนี่ย อ่าอ่ามัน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 เข้าง่ายๆหรอก
อ
เนอะ
เออื
ม
เอามา
แต่บางครั้งเขาน้อยนั่งนี่นั่งหลวงตา
เอา
นั่งพื้นนี่เหมือนกับนั่งเบาะนุ่มนวลเหมือนกับงิ้วนั่งงิ้วอ่ะ มันเดียวบ่บ่เจ็บอ่ะ
เออ
นั่งบางครั้งนั่ง มันเจ็บอ่ะ เวทนามันเกิดนั่งไปนั่งมาจนกลายเป็นนุ่นเลยอ่ะคนนั้นนั่งอ่ะ
เออ
คนนั้นก็เล่าให้อาจารย์อยู่บ้านฟังหลายคนเขาว่าเขาก็ว่าเขาหน่อยเป็นวิปลาส
บ่เว้ยประหลาด บ่เป็นเพราะว่าหลวง
บางคนเขาก็ว่า
อืมครับ
หลวงตาก็เป็น
อืมสภาวะ
แต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้ดับเนี่ยบ่ค่อยได้ดับ กูมือเนี่ยบ่บ่ดับ
เนอะ
คันดับไปก็ข้างเนี่ยดับ แต่ว่าอ่าบ่ได้โลดโผนปานนั้น นะแต่หลวงตาเคยดับล่ะเข้าไปอยู่ เอาแต่ว่าเข้าไปหาเรื่องเอาแนวอื่น นะ อันนี้เพิ่นเอิ้นมันชาติเขาชาติ
โดโด
ไม่ได้ว่าบ้าหรอกมันไม่ได้บ้า พวกพวกบ่เคยเขาก็ว่าบ้าแหล้ว
เพราะเขาบ่เคยเข้าเนาะหลวงตาเนาะ
แม่
<chuckles>
<laughs> จะไปบอกสู้เขาฟังเขาก็ว่าบ้าแหละ
อืม อืม
อ่าคือหลวงตาเห็นจังซี่ก็บ่ปาก
อืม
อ่าอ่าเดี๋ยวบางพระจังซี่ฮู้รถย้อนอดีตไปได้เองซะนะ
อันตอนเขาน้อยเจ็ดขวบมันแปดขวบเก้าขวบคนน้อยบวชแต่ยังน้อยคนน้อยก็เข้าได้นะแต่คนน้อยก็คิดว่าผีอำคนน้อยบ่ฮู้จัก แล้วมาฮู้จักช่วงนี้ช่วงน้อยๆบางช่วงเขาประซับปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาเอาเขาเอาเขาเอาเขาคู่มือเลยหลวงตา
แสดงว่าของเก่าหลายเนาะหลวงตาเนาะของเก่า
แม่แม่
อืม
หลายอืม
คนน้อยบ่ฮู้จักนอนอยู่ซื่อก็ บางทีมันซัดดวกขึ้นเทิงอากาศเลยไปปล่อยอันในในคนในอยู่ในกรงนกในต้นไม้นะ เขาค้างไว้เด้ค้างไว้เขาหน่อยไปปล่อยไปดึงกุญแจออกมาก็ปล่อยเขาออกมา บักเขาหน่อยลงไปปุ๊บเด็กสุดมีประตูเหล็กอยู่ในอุโมงค์เขาหน่อยเปิดประตูเหล็กก็ย่างเข้าไปมีแต่คนมือยาวๆนะเขาหน่อยย่างเข้าไปเขาหน่อยเปิดตู้ออกมาก็ แจกอันมาม่านะบักเขาหน่อยเหาะขึ้นมาปุ๊บไอ้คนที่ตามเขาหน่อยลงไปบอกขึ้นไปเขาหน่อยไปขังอยู่ใน นั่นนั่นในป่า ป่าแล้วเขาน้อยลงจากป่าแล้วย่างข้ามคนหลายๆคนน้อยบ่วุ่นวายหลายคนน้อยก็เหาะขึ้นต้นไม้อีกไปอยู่ในต้นไม้นั้นแล้วก็มันก็เลยดีดคนนั้นออกมาลงมาปุ๊บดีดออกปุ๊บมันดีดมันเองออก
บัดนี้
ได้เพื่อนเขา
อืม
จิตหลุดพ้นนะว่ามีอย่างหรอก
สมพ่ออาจารย์นั่นบอกให้มาหาหลวงตา <laughs> ย้านบ่สำบายใจ เดี๋ยวล่ะได้มาพ้อหลวงตาดอก
เฮาเป็นแห้งบักย่อยออกตัว
ครับ อืม นั่นแหละ
ย่อยออกเป็นสองคนหมอแล้วก็หอไปคือกันว่าหรอฮะ
อืม
จะว่าหังบ่ใครบ่ไหวไปฟังหรอกอย่างก็ว่าป่า
อืม
แต่ผู้เป็นมันเป็นอีหลีบ่เนี่ย
ครับ
หาก็ฮู้อยู่แต่ว่าเฮาบ่ได้สนใจซะนั่นเฮาสนใจว่าโอ้มันเป็นไปได้เนาะใช่ไหมมันเกิดปัญญานะบ่ได้ไปสนใจมันน่ะนะฮู้ซื่อแล้วเฮากลับมาอันนี้ก็มีกำลังมา
อืม
มีกำลังมีกำลังของจิตของกายเฮาคือกันเพราะฉะนั้นทั้งที่นั่นอีดีก็นั่งดีก็ใส่ลมหยาบๆอย่าให้มันเข้าไปเรื่อยไป
เลยเลย
อ่าต้นๆจังเข้าไปเทื่อนึงก็ได้หรอก
เลย
กับมันดูดวูบวูบวูบเข้าไป
อันแต่ว่ามาในวัดนี่นั่นบ่เข้าหูบ่ดับแต่ว่ามาเลยนะเป็นความฝันเลย
อืม
ปุ๊บบางทีก็มีผู้หญิงตัวน้อยๆมาปุ๊บมาหล่อเจ้าบางครั้งก็เป็นเรื่องราวเรื่องที่แต่งนี่คนนั้นบ่อยากกันนี่คนนั้นเล่าย่อเอาแต่งคือมาเป็นเรื่องเป็นราวเลยหลวงปู่หลวงตาเลยเป็นนิทานก็แม่น
อืม
จิตตัวนี้แบบแบบแปลกประหลาดอะนะบ่คือบ้านคือเมือง
จังหวะยามเว้ายามจาลองเสียวลองเสียงคีย์เดียวกับหลวงตาครับ เสียงฉะฉานนะครับหลวงตา เห็นมันเว้าฉะฉานเด็ดขาดดี
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอ่อ ลอง ลองเสียงเดียวกัน
มันอยู่นี่มันจะมีพลังงานตัวนึง
ครับ
ที่ควบคุมให้ได้
อื
เลย
ม
เข้ามาในบริเวณวัดนี่
พลังงาน
จะเข้าบ่ได้ดึงดึงลมจังได๋ก็บ่ได้แต่มันนั่งจังที่เนี่ยนั่งรออยู่ตัวเบาครับเขาได้สองมือมันเนี่ยเขาได้เขาได้บำเพ็ญหนักอ่ะนั่งอยู่ในกุฏน่ะนั่งเขาได้ย่าง สองสาม ชั่วโมงเขาได้นั่ง สองสาม ชั่วโมงนั่งยังนั่งยังระวังระวัง สองสาม มื้อนี่นะ
บ่ลงไปฉันข้าวสองมื้อก็ผมเลยเอากล้วยมาให้มื้อเช้า <laughs> กับข้าวจี่
บ่ลงบ่ลงสังขารสมือลง
บ่ลงไปฉัน
แล้วสิกลับบ้านแล้วสิบำเพ็ญหนักๆกว่าโอเค
เลยเอาข้าว อืม
คือเดี๋ยวนี้มีตัวหนึ่ง
อืม
เมื่อสังเกตบอกพระคำว่าบริเวณมันจะมีตัวหนึ่งควบคุมอยู่
โดยโดยเพราะว่าพวกเราก็แปลกใจว่าเขาบ่ได้มันเป็นแต่ความฝันซื่อๆลวงตาคุ้มเว้ยบ่ในใจก็น่าคิดในใจแหละแต่ว่าเขาก็ส่งแพ้
อืม
มันจะมีพลังงานพิเศษ
ครับ
ถ้ามันเข้าไปเลิกไหลมันก็บ่ได้เกิดประโยชน์อย่างไรมันเกิดปัญญา
โดย
มันก็สิมีแต่เรื่องเล่า อ่าพิสดารพันลึกไปซะนะ <laughs> มา
ทุทุ ทุกเกิดปัญญาจะสิเฮ็ดจังได๋เนาะอาจารย์เนาะเนาะหลวงตา
ต้องเกิดปัญญาก็คือนี่แหละถือหูซื่อๆแม่น
สติฮู้สติซื่อเนาะโอ้โดยสาธุสาธุ
นะ บ่ได้ไปหูอิหยังดอก
อืม
หูซื่อๆนะ
โอ
อื้ ม
อืมกลับมาสู่ ปกตินะ
โดย
นะพวกมันน่ะมันก็เป็นของที่ผ่านมาแล้วนะจะเอาไปเห็นนั่นเลย
โดย
เอาเขาก็ไปแก้ไขยังบ่ได้ นะแต่ว่าเขาก็มาแก้ไขปัจจุบันนะ เดี๋ยวมันสิมันจะเป็นเองของมันหรอก
โดย
มันจะไปแก้ไขยัง เพียงแต่มีสติเบิ่งอยู่ต่อหน้าเห็นยังเกิดขึ้นไปเห็น เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมหลวงตานี่มากมากมาก
อืม
เอา นะ การการเดินการมีสติเนี่ย อ่าคือปัญญา
โดยโดย
อ่าอันนั้นมันเข่าเพิ่นเออมันเข่ามันโลดโผนแล้วมันก็สิดับสัญญาห้องมันเห็นเป็นทุกที่
อืม
โดย
นะ ว่ากันเห็นคือยังหลวงตากับเป็นตาบ้าคือกันเลย
แต่ว่าอยู่นี่เห็นเออเขาน้อยจื้อได้แล้ว แต่แต่แต่หูบ่ดับหลวงตาแต่ว่าเป็นเป็นเหือกับคนที่ว่ามาคำหน่อยนางในเหือนั้นเหือหัวแล้วขี่เหือออกไปเหือมันดมความหนาวลงมาไปลอยไปใส่เกาะต้นไม้แม่นแหละไปเกาะต้นไม้ในกลางน้ำมัน แต่ว่าหูบ่ดับตัวนี้
อืม
นิมิตนิมิตหลาย
โดยนี่แหละ
อย่างเรามีสติ
เนาะหายสงสัยเนาะบาดเนาะสบายใจแล้วบาด
โดยโดย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สบายใจแล้ว
มีสติกลับมา
นะครับ อืม
ก็ล่มนี่ก็ดีแล้ว
ครับ
ถ้ามันดับมันลิบเข้าไปเลยแต่มันบ่รู้จักเมื่อยังได้บ่นี่
โดย
ดับหมด
อืม
ดับหลายชั่วโมงเลย โอ้นี่ หลวงตานี่เคยดับ โอ้ยมาดูดูพอจะเปิดกลับมาบ้าง
แบบนอนมื้อหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงบ่เป็นหยังบ่หลวงตา
บ่
โอ้คือมีกำลังหลาย
นี่แหละ คนน้อยนอนคนน้อยอกใจคนน้อยยันเป็นอันนั้นน่ะนอนชั่วโมงเดียวก็ตื่นขึ้นมาเองน่ะเฮ็ดจังได๋ก็บ่หลับคุมจังได๋ก็บ่หลับ
บ่บ่หลับโอ้ยหลวงตาก็มาสิหลับเนาะ ตะกี้นี่หมู่จนว่าหลวงตานอนจังเสียบอกโอ้ยนอนว่ะแต่ว่าบ่นอนหลาย
อืม
คำมัน อ่าตื่นขึ้นมาปุ๊บก็สิมันก็ บ่นอนอีกเลย
อืม
นั่นแหละ แต่มันนอนมัน อยู่มันนอนมาหาหลวงตาเนี่ยจะได้นอนได้ได้สันเขา <laughs> ได้อ้วนขึ้นหน่อยหนึ่ง
ตะกี้ ตะกี้หลวงตาฉันเข้าบ่ได้เป็นเดือน
โดย เขาน่ะจนจอยอ่ะ
ก็บ่หลับพอ จอยเหลือจนสี่สิบโลหลวงตา
โดย ครูบาพูดจะว่าเอ้า ว่าผมปริญญาบ่คือจอยแท้ว่าซั่นอยู่
ต้องงาม
บ่หลับบ่นอนล่ะ
โดย
ห้องก็
บ่เงินยาง
เอาเอาเอาปัจจัยไปเฮ็ดพาสปอร์ต
นั่นล่ะพาพาเณรน้อยมา พาเณรน้อยวันนั้นมามายามหลวงปู่
อยากมาก็มานะ
โดยโดยโดย
อันนี้วัดเฮาวัดนำกัน
อาจารย์สิกลับแล้วบ่
ว่าผมเฮ็ดเวียก
โอ้มื้ออื่นพุ่นว่าสิได้กลับบ้านได้จ้ะ
ครับพอกันนี้ก็ละ
โดยโดยโดย
พอกัน อ้าวสาธุ
เดี๋ยวก็กลับมาคือเก่าหั่น
โดยโดย แต่ว่า ยังยังยังเบิ่ง